Get your yeah. Get your hands up. Yeah. To the floor.
Yeah. Yeah.
Overthink tomorrow when we're alright. That's when we forget just who we are. Back in time.
Hey guys, let's get started.
What we talked about last meeting.
The design looks great.
Hello. The project we talked about last.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันวันนี้นะครับ ผมต้องบอกว่ามีไอเทมเด็ดๆนะฮะที่อยากจะมาแกะกล่องแล้วก็มาพรีวิวให้ดูกันนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ผมหามานานแล้วเนอะสักพักหนึ่งแล้วก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าไอ้นวัตกรรมเก่าๆแบบนี้มันสร้างปัญหาในชีวิตผมมากนะถึงแม้ผมจะพยายามหาไอ้ตัวตะกร้อเนี่ยข้างในนะที่เป็นชั้นยางเนี่ยนะ มากันเพราะผมมีปัญหาจริงๆผมหายใจไม่ค่อยออกนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นพวกแมสผ้าหรือแมสอย่างเงี้ยนะฮะเวลาคือผมน้ำหนักเยอะเนาะน้ำหนักเยอะอ้วนแล้วก็เอ่อเวลาเดินเนี่ยมันเหนื่อยนะฮะแล้วก็เหงื่อเหงื่อออกง่ายพอออกง่ายปุ๊บเนี่ยผ้าก็เปียกนี่ขนาดใส่แล้วก็ถ่ายแป๊บเดียวผมยังหอบเลยนะฮะคือมัน มันทำให้การหายใจมันลำบากนะฮะทีขึ้นสะพานลอยหรือว่าเดินเยอะๆอย่างเงี้ยบางทีหน้ามืดจะเป็นลมเนาะกลัวจะเดี๋ยวเป็นลมตายก่อนเพราะไม่ใช่เพราะโควิดแหละเพราะอาจจะใส่หน้ากากเนี่ยแหละนะฮะก็เลย พยายามหานะขออนุญาตตอนนี้ขอถอดหน้ากากก่อนแล้วกันนะครับไอ้ตัวนี้ก็ ขอโยนมันทิ้งไปนะฮะผมจะไม่ใส่มันอีกแล้วนะฮะ <coughs> ผมก็เลยพยายามเสาะหานะครับตัวที่เป็นนวัตกรรมนะครับที่จะมาน่าจะช่วยให้ชีวิตผมดีขึ้นนะครับผมก็ไปเจอเจ้า LG Puricare จริงๆต้องบอกว่าผมเล็งมันไว้เนี่ยตั้งแต่ Gen แรกที่มันออกนะ แต่ว่า gen แรกอะรูปร่างหน้าตาของมันคือมันมัน มันดูแล้วเออเป็นหนังไซเบอร์ยุคอวกาศไปหน่อย มันใหญ่แล้วก็มีตัวแบบเหมือนแผ่นท่อข้างๆสองอันน่ะมันก็แล้วก็มีสีเดียวเป็นสีขาวเนาะใส่แล้วเหมือนพวกทหาร Star Wars ผมก็ไม่ค่อยกล้าใส่มันดูแล้วโอเวอร์ไปนิดหนึ่งนะฮะคราวนี้พอไปเจอ ตัวที่สองเป็นรุ่นที่สองมานะเป็น Puricare Gen ทู นะฮะ เห็นในเว็บรีวิวเนี่ยหน้าตามันดีมากคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมชอบในสีมันนะผมชอบสีดำคือมันค่อนข้างจะกลืนไปกับการแต่งตัวแล้วก็ดูแล้วมันไม่ได้ใหญ่เพราะสีดำมันทำให้มันดูทึบเล็กลงแล้ว dimension มันก็เล็กลงจริงนะฮะ อ่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเราให้ดูดีกว่า ผมก็จะมาแกะกล่อง unbox นะฮะเจ้านี่เลยนี่นะฮะ LG Puricare นะครับคืออะไรนะฮะมันก็คือ หน้ากาก กันฝุ่นกันโควิด หรือก็คือแมสที่เราใส่ใส่กันเนี่ยนะฮะ คราวนี้มันมีดียังไงต่างจาก แมสปกติยังไงนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาแกะกล่องกันก่อนเลยเนาะ นะฮะอันนี้เพิ่งเอามาใหม่ๆเลยนะฮะ ว่าจริงๆเนี่ยผมพยายามหาซื้อนะหาซื้อหลายที่แล้วแล้วก็ไม่มีนะฮะก็ไปเดินศูนย์การค้านะฮะแล้วก็เจอเจ้าเนี่ยที่ช็อป ของเจมานะฮะ ก็ได้มานะครับกับ LG Puricare เดี๋ยวหาที่แกะก่อนนะโอเคเจอแล้ว ดูว่าข้างในจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Gen Gen ทูนะฮะไม่ใช่ Gen แรกนะฮะคือมันเคยออกมาแล้ว Gen หนึ่งก่อนหน้านี้นะอันนี้เป็น Gen สอง นะครับ ในกล่องจะมีอะไรบ้าง โอเค โอเค Wear your confidence นะฮะ ใส่สวมใส่อย่างมั่นใจ แพคเกจจิ้งเป็นแบบ รักสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้รู้สึกจะนิยมเหลือเกินนะฮะเรื่องรักสิ่งแวดล้อม น่าจะได้แล้วแหละ โอเคครับประกันตัวนี้ก็ของ Synnex นะฮะ Synnex เข้าที่ Synnex ก็ได้หรือจะส่งผ่านศูนย์ J-Mart ที่เราซื้อมาก็ได้อ่าหลังจากเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอนะฮะ Eco Friendly Packaging มันสนใจมันนะเจอเจ้าตัวหน้ากากก่อนพระเอกของเรานะครับกับ LG Puricare Gen ทู นะฮะ สิ่งแรกที่ผมต้องบอกเลยว่า หลังจากที่ได้จับมันนะ คุณผู้ชม มันเบามากนะฮะมันเบามากเบาจนแบบ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะจะหนักกว่านี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจนที่แล้วเนี่ยนะฮะ มันจะมันจะหนากว่านี้แล้วมันจะมีเหมือนกับ เป็นคล้ายๆท่ออะไรสักอย่างสองข้างเป็นแผ่นติดอ่ะ มันก็เลยเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เออเรารู้สึก ไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่มันเหมือนหนังฮอลลีวูดเกินไปนะฮะบางทีใส่แล้วเหมือนหนังโอ้โหกำลังเป็นสงครามชีวภาพอะไรหรือเปล่านะฮะคราวนี้เรามาดูนะฮะในเรื่องของการที่เขาแถมมาให้เขาแถมอะไรมาให้บ้าง นะฮะ ก็มี คู่มือนะฮะ มีคู่มือ มีใบรับประกันนะครับ มีตัว อะไรเนี่ย น่าจะเป็นตัวแผ่นกรองอากาศฟิลเตอร์นะฮะที่ใช้เปลี่ยนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสายรัดศีรษะเนาะแล้วก็ มี สายชาร์จนะฮะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ก็มีตัวแผ่น HEPA filter นะตัวนี้แถมมาอีกสองชุด อันนี้น่าจะเป็นถุงเก็บซองเก็บนะฮะ แล้วก็มีแผ่นฟิลเตอร์ ด้านในมาให้อีกซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมา แกะกันต่อไปนะครับ
จะเห็นว่ามันแบบมันบางลงเยอะมากนะฮะ มันเบาด้วยนะ น้ำหนักมันแค่ เก้าสิบสี่ กรัมเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็เนี่ยเป็น clip-on นะฮะ สิ่งที่เขาแถมมาให้ก็มีซิลิโคนตัวเนี้ยที่เป็นสำหรับใส่และรองรับกับหน้าเราเนาะ เป็นยางนิ่มๆที่เขาบอกว่าเกรดเดียวกับทางซิลิโคนทางการแพทย์นะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของตัวแมสตัวเนี้ยมาให้นะฮะ ซึ่งวัสดุก็เป็น น่าจะเป็นพลาสติก พี ยู พวกเนี้ยนะฮะ น้ำหนักไม่ไม่หนักเลย เรียกได้ว่าเบานะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้ห่วงเลยเรื่องน้ำหนัก ตอนแรกผมคิดว่ามันจะหนักกว่านี้เนาะ คือเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันเบากว่าเบากว่า iPhone เยอะด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาแถมมาให้อีกก็เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะฮะ ที่เขาเคลมว่าเป็น fast charge เนาะ ชาร์จแค่ สอง ชั่วโมง ใช้ได้ถึง แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เป็น face guard ตัวนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น ตัวนี้ฮะ เป็น Air Purifier Filter นะฮะ ก็แถมในกล่องมาให้นี่เป็นปึกเลยนะฮะ ให้มาอยู่ที่ตัวที่ใส่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ให้มา สิบห้า แผ่นนะฮะ แผ่นนี้นะฮะ ผมก็ใส่ไปวิธีการใส่เขาไม่ยากเนาะคุณผู้ชมดูในนี้นะฮะ ก็เอาแค่แผ่นตัวเนี้ยนะฮะ วางลงไปเลยนะฮะ มันจะมีเขี้ยวอยู่ เนี่ยเป็นเขี้ยวเล็กๆเนี่ยเราก็วางลงไปให้ตรงเขี้ยวมัน นะฮะ มองเข้าไปตรงเขี้ยวมัน โอเค เนี่ยนะฮะ วางให้ตรงเขี้ยวมัน พอตรงเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อ เนี่ยฮะ เอาตัวเนี้ยมันเป็นแม่เหล็กอยู่เห็นไหม snap on มีอยู่สามจุดแปะเข้าไปปุ๊บ อ่าพอมันเข้าล็อกก็เป็นอย่างนี้ จากนั้นนะฮะ จุดคลายของมันอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ฮะสองข้างเห็นไหมที่ผมว่ามันเป็นในตัว รุ่นที่แล้วมันเป็นตัวที่มันเป็นคล้ายท่ออยู่ข้างนอกนะจริงมันคือพัดลมนะฮะตรงนี้เขาซ่อนอยู่ด้านในแล้ว อันนี้ผมใส่แผ่นฟิลเตอร์เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแกะแผ่นฟิลเตอร์มาให้ดูก่อนก็ได้นะฮะ อ่ะเนี่ยมันเป็นตัวพัดลมใบพัดอยู่ข้างในเห็นไหมฮะ โอเค นี่ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเราจะมาทดลองนะ ลองเปิดเจ้าแมสนี้นะฮะ ก็ไฟก็น่าจะพอเหลือบ้างเนาะวันนี้ก็เพิ่งแกะกล่องมานะครับ สวิตช์มันอยู่ข้างล่างนี้เนาะ ด้านขวามือด้านล่าง นะก็กดลงไปค้างไว้ ปุ๊บ อ่า แถบไฟขึ้นเห็นไหมฮะ ไฟสีส้มนี่เขาบอกว่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสีส้มนะฮะ ก็แปลว่าอันนี้ ก็ยังพอมี แต่ก็รีบๆใช้ทดลองดูนะฮะ ก่อนที่มันจะดับนะครับ ก็ใส่เข้าไปดู เทสดูนะฮะ ปึ๊บ โอ้โห มันใส่สบายนะครับคุณผู้ชม สบายกว่าที่คิดนะฮะ ตรงนี้เป็นมีสายให้เราดึงเนาะ ดึงให้มันพอดีนะฮะ หรือว่าถ้าเรารู้สึกมันรั้งหูไปเนาะ เราก็ใช้ ตัวที่เขาแถมมาให้ตัวเนี้ย อาจจะคาดหลังหัวได้นะฮะ ล้างยางได้ก็จะช่วยให้เราใส่ได้สบายขึ้น ไม่รั้งหูนะฮะ ความรู้สึกแรกที่ใส่เนาะ ไอ้เจ้าหน้ากากตัวนี้ ผมว่าน้ำหนักมันดีนะ แล้วก็แบบมัน มันไม่ได้แบบดูใส่แล้วเป็น ส่วนเกินของหน้าเราเยอะมากคงจะเป็นด้วยหน้าหน้าผมเองด้วยรูปหน้าแต่แมสมันมันน่าจะโอเคเดี๋ยวนะฮะ ก็ใส่แล้วสวยดู ถูกใจนะฮะ คราวนี้สิ่งที่มันเจ๋งนะ ผมลองหายใจดูเนี่ย เออผมพูดแล้วผมรู้สึกผมไม่ค่อยเหนื่อย มันไม่ไม่เหมือนกับแมสปกติที่พูดแล้วมัน มันไม่มีพัดลมโฟลว์ดูดอย่างเงี้ยมันเหนื่อยนะฮะ แล้วก็กลิ่นออกกลิ่นปากเราหรืออะไรหลายๆอย่างคือมัน เออ มันไม่ได้กลิ่นอ่ะ มันรู้สึกมันสะอาดนะฮะ แล้วก็ตัวที่เจ๋งของมันอีกอันหนึ่งที่ตัวเจนแรกทำไม่ได้นะ สำหรับเจ้าแมสตัวนี้คือกดปุ่มเข้าไปนะฮะ กดทีเดียวปุ๊บ เดี๋ยวนะหาปุ่มไม่เจอ โอเค ปุ๊บ อ่ะ มันจะมีฟังก์ชันเนี่ยฮะ เป็นไมโครโฟนฮะ คุณผู้ชม ไมโครโฟนออกมาจากตัวเนี้ยมันจะมีลำโพงอยู่นะแถวๆนี้ นะฮะ ก็เป็นไมโครโฟนออกมาทำให้เสียงเราเคลียร์ขึ้นใสขึ้นนะฮะ ก็ แก้ปัญหาในการที่ใส่แมสแล้วเสียงอุ้ยอุ้ยแต่ถ้าเกิดว่าเปิดการทำงานของฟังก์ชัน ไมโครโฟนตัวเนี้ย มันก็จะทำให้การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ย ก็จะสั้นลงไปนะฮะเขาเคลมว่าตัวเนี้ยชาร์จ สองชั่วโมงนะฮะ ใช้งานได้แปดชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราปิดไมค์ดูก่อนนะฮะ ให้ดูความต่างของเสียง อ่ะ อันนี้ปิดไมค์นะฮะ เสียงก็จะอุ้ยอุ้ยนะฮะ ตัวเจนแรกก็จะเป็นอย่างเงี้ย หรือว่าแมสทั่วไปที่เราใส่กันทุกวันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ คราวนี้เราเป็น เปิดไมค์ได้ปุ๊บแล้วก็กดเข้าไปทีนึง อ่า เสียงเราก็จะเคลียร์นะฮะ มันก็จะอารมณ์เหมือนเราเป็นดาร์ธเวเดอร์ในภาพยนตร์ Star Wars นะฮะ เท่มากเลยนะฮะ ก็อันนี้ผมชอบนะ เป็นฟังก์ชันที่ที่ใช้งานได้ได้ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าหน้ากากตัวนี้เนี่ยกับราคาค่าตัวเกินครึ่งหมื่นเนาะ ต้องบอกว่า หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแถวๆนั้นนะครับ แต่ละ ที่ก็จะ ราคาจะมีเหลื่อมล้ำมากน้อยกันไม่เท่ากันนะฮะ แต่เนี้ยผมไปได้มาจากร้านเจมาที่เป็นดิจิตอลคาเฟ่นะฮะ ไปอยู่ในห้างนะฮะ ห้างหนึ่งนะครับ ก็ เป็นร้านเจมาที่เขาเปิดเป็นลักษณะกาแฟและขายพวก gadget ไอ โอ ที ไอ โอ ที นะฮะ ก็ น่าสนใจฮะตัวนี้ อยากแนะนำให้ว่าถ้าถ้าใครที่สนใจแล้วก็ มีลักษณะของการที่แบบคล้ายๆผมอะคือหายใจค่อนข้างยากมีปัญหาการใส่แมสหายใจไม่สะดวกนะครับแล้วก็ต้องออกนอกบ้านทุกวันอย่างผมเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์เนาะผมก็จะแบบ ใส่หน้ากากอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยกันในเรื่องของทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเพราะมันมีตัวไอ้ HEPA filter เขาเรียกว่า HEPA filter นะอยู่ด้านข้างตรงเนี้ยนะฮะซึ่งมันก็จะช่วยกรองในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็จะช่วยในเรื่องของไอตัวกรองไวรัสโควิดนะฮะโดยอากาศหมุนเวียนข้างในเนี่ยมันจะคลีนอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยฟิลเตอร์เนี่ยที่เป็นในตัว LG Puricare ตัวเนี้ยก็หาซื้อเพิ่มได้นะนะฮะซื้อเพิ่มได้ภายหลังในอินเทอร์เน็ตนะฮะแผ่นหนึ่งเนี่ยเขาเคลมว่าใช้งานได้ แปดชั่วโมงนะครับ ก็คือประมาณหนึ่งวันนะนะฮะแต่ถ้าคุณใช้งานหน้ากากไม่ถึงวันละแปดชั่วโมงนะคุณก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะอาจจะใช้ได้สองวันสามวันได้ซ้ำไปนะฮะส่วนในตัว HEPA filter ที่อยู่ในเนี้ยเขาบอกว่าอายุการใช้งานมันอยู่ประมาณสักสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนนะฮะ ก็มีใส่ค่าตัวนะก็ไปหาซื้อได้ส่วนหน้ากากก็ชาร์จสองชั่วโมงนะฮะก็ใช้งานได้แปดชั่วโมงนะครับ เนี่ยคือผมรู้สึกว่าผมใส่ปุ๊บผมพูดผมไม่รู้สึก เหนื่อยหรือหอบหรืออะไร เลยนะฮะดีกว่าเดิมเยอะเลย ขออนุญาตถอดนะฮะ อ่าโอเค นะฮะ อ่าชอบจริงๆกดค้างไว้ก็จะปิดการทำงานนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็แถมตัวถุงใส่มาให้เนาะอย่างดีเลยเป็นกำมะหยี่นะฮะ สำหรับท่านไหนที่ชอบนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะฮะ LG Puricare ย้ำว่าเป็น Gen ทู นะ Gen Gen หนึ่ง มันจะมีไอตัวท่อสองข้างตรงนี้ใหญ่ๆหน่อยนะฮะ Gen ทู จะเป็นเรียบๆเลยก็จะมีสีขาวกับสีเนี้ยเขาเรียก Ocean Black นะเป็นสีดำออกด้านๆนิดนึงนะฮะเวลาใส่ขี่มอเตอร์ไซค์มันสีเดียวกับหมวกกันน็อกที่เป็นดำด้านนี่เข้ากันสวยเลยนะฮะ โอเคนะฮะแล้วเดี๋ยว คราวหน้าครั้งหน้านะครับผมจะหลังจากที่ผมได้ลองไปใช้งานจริงแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวให้ฟังว่าเออจากการที่ได้ไปใช้งานจริงกับไอตัวเจ้าแมสราคาเกินครึ่งหมื่นตัวเนี้ย มันตอบโจทย์ชีวิตไหมแล้วมันมันทำให้ เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นไหมแล้วมัน work ไหมนะฮะเดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้มา รีวิวให้ฟังกันนะฮะในเรื่องของการใช้งานจริงวันนี้ก็เป็นพรีวิวแกะกล่อง นะฮะประมาณนี้ก่อนนะครับและคราวหน้าเดี๋ยวค่อยมาพบกันสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ